สวัสดีค่ะ พี่สุนิยะนะคะ วันนี้พี่จะมาพูดถึงวิธีการทานะคะ ครีม ฟอร์เมกทีของเรานะคะว่าวิธีการทาเป็นยังไงนะคะ ก็ อันดับแรกนะพี่ยะจะเตรียมน้ำเนาะ น้ำนี้ก็จะเป็นน้ำอุณหภูมิห้องธรรมดาก็คือว่าเป็นน้ำที่เราดื่มธรรมดาไม่นะคะ ไม่ใช่ว่าน้ำเย็นหรือน้ำร้อนนะคะ ก็ เตรียมน้ำไว้หนึ่งแก้วนะคะหนึ่งยัดใช้เป็นเหยือกเลยนะ แล้วก็ ก็เปิดครีมเนาะ บางคนก็ตั้งจิตเนาะว่าให้หายนะคะ แต่ว่าพี่ยะก็ พูดในใจแค่นั้นเองนะคะ บิสมิลลาห์ อ่านะคะ พอเราเปิดครีมนะคะ ยะจะดมก่อนทุกครั้งเลย ดมนะคะ เพราะว่าเขาเป็น สมุนไพรธรรมชาติทั้งนั้น กลิ่นของเขาก็จะทำให้ เข้าไปในปอดเราเนาะ ดีกว่าเอาของไม่ดีเข้าปอดนะคะ ครีมของพี่ยะนะคะ ก็ ใช้ ไม่ต้องประหยัดนะคะ เพราะว่าพี่ยะก็ยังอยู่ในสองเดือนแรก คือครีมเนี้ยในสามเดือนแรกเขาจะเป็นการขับ สารพิษของเรานะคะ ใช้ไปเลยนะคะ เมื่อ ก็จะออกทางเหงื่อทางกลิ่น กลิ่นทุกอย่างเลยนะ <laughs> กลิ่นทุกอย่างเลย แล้วก็อุจจาระปัสสาวะของเรานะคะ ก็จะออกหมดนะคะพี่ยะจะ ใช้วิธีควักเลยนะ เออ ก็จกเนาะ ถ้าภาษา ภาษาอีสานหรือว่าภาษากลางอาจจะใช้คำว่าจกก็ได้เนาะ จกมาแล้วก็อันนี้นะ จกเยอะๆเลย เพราะว่าพี่ตัวน้ำหนักเยอะนะคะ ก็ ขออนุญาตนะคะ ตรง จุดสำคัญของเรานะคะ เวลาเราไปพูดกับคนอื่นเราพูดว่าจุดสำคัญเนาะ แต่ว่าพวกเราก็รู้กันว่าเป็นจุดชีพจรนะคะ เราก็ใช้แต้มตรงนี้นะคะ แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มาประกบกันอย่างนี้นะคะ ประกบกันแล้วก็หมุนนะคะ เวลาหมุนนี่หมุน หมุนทวนซ้ายนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ เพราะว่าเป็นการเปิดรูขุมขนนะคะ ให้ ตัวสเต็มเซลล์ของเราเนี่ย ตัวนาโนเทคโนโลยีของเรามันจะเข้าไปใน ผิวหนังได้เลยนะคะ จะเห็นว่าไม่มีอะไรแล้วนะคะ แต้มที่สองนะคะ พี่ยะก็จะ อันนี้ไม่ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ แล้วแต่ว่าทุกคนจะทำยังไงนะ แต่พี่ยะจะ เอานี้ใหญ่ๆมา <laughs> แล้วก็มาป้ายนะคะ ก็ป้ายที่จุดนะคะ ก็เรียกจุด พอดีไม่ได้มีกระจกเนาะ เป็นจุดสำคัญของเรานะ แล้วก็ลูดขึ้นนะคะ ลูด ลูดขึ้นนะ ตัวนี้แทนการร้อยไหมนะคะ เอ่อ แล้วก็ตรงนี้เราจะมีเส้นด้วย เห็นไหม มันจะมีเหมือนชีพจรเราด้วยนะคะ เราก็ ทำไปอย่างนี้นะคะ ทำไปสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ลูดขึ้นนะคะ ตัวนี้ ตัวที่เรามีเหนียงยันยานหรือว่า หน้าตาเรานะคะ มันก็จะเข้าไปได้นะ บางคนทาไปถึงหูนะคะ หลังหูนะคะ อพอทาอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ท่าที่สามมันเป็นท่าที่สงวนนิดนึงนะ มันเป็นท่าที่ ทารอบสะดือพี่ยะก็เกรงใจเนาะ เราจะมีภาพมาให้ดูนะคะ <coughs> ตัวนี้นะคะเป็นเป็นภาพทาทารอบสะดือนะคะซ้ายขวาบนล่างแล้วก็วนนะคะวนทุกครั้งก็คือให้วนซ้ายนะคะแล้วก็ครีมเนี่ย จะทาเข้าไปในรูสะดือด้วยนะคะเข้าไปในรูสะดือตัวนี้การทาตรงนี้เดี๋ยวพี่ยะก็จะทาของพี่ยะนะแต่ว่าไม่เปิดเผยเนาะคือ ถ้าถ้าถ้าสะดือสวยก็ทาให้ดูหรอก <laughs> นะคะพี่ยะกำลังทานะคะทาสะดือนะคะทาวนไปวนมานะคะตัวนี้มันในสะดือเราเนี่ยเราก็รู้ว่าเวลาเรา เรากับแม่เราเนาะเป็นการสื่อสารเกี่ยวกับการ ทานอาหารกันสะดือเนี่ยมันจะมีจุดศูนย์รวมของหลายๆอย่างนะคะให้ทารอบสะดือนะคะให้ทารอบสะดือแล้วก็วนนะคะแล้วก็ทาลงไปในสะดือด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครที่รู้สึกเมื่อยๆนะคะก็อย่างพี่ยะเมื่อยมือเนาะ ทาแค่นี้ค่ะทาแค่แค่ข้อมือนะคะแล้วก็คอแล้วก็สะดือทาแค่สามอย่างนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใคร ปวดเมื่อยตรงไหนก็ให้เอาตรงนั้นเป็นเขาเรียกว่าจุดเกิดเหตุเนาะให้ทาจุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็พอทาเสร็จนะคะให้ดื่มน้ำนะคะอันนี้พี่ยะขอทาให้หมดเนาะพี่ยะเป็นสะเก็ดเงินนะคะสะเก็ดเงินที่เขาเรียกหน้าแข้งเนาะหน้าแข้งตรงที่ ตรงตรงหน้าแข้งอะเนาะตรงหน้าแข้งก็เดี๋ยวจะทาที่หน้าแข้งแล้วก็ตรงข้อมือนะคะเพราะพี่ยะเป็นเหมือนกับคล้ายๆนิ้วล็อกนะคะแต่ว่าไม่ล็อกแล้วแต่เราก็ยังทาอยู่เพราะว่า เอ่อมันเจ็บ <laughs> มันเจ็บเนาะเอ่อนี่ถ้าเกิดว่า แล้วก็ทาที่ฝ่ามือเนาะคือร่างร่างกายของเรามันจะมีจุดบกพร่องอยู่หรือว่าที่เรา ทำปฏิบัติตัวหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะพี่ยะมีอยู่ๆก็มีกระดูกโผล่ขึ้นมาบนนี้นะคะแล้วพี่ยะก็ นิ้วล็อก <laughs> นิ้วล็อกนะแล้วพอใช้ครีมเนี่ยมันก็ไม่ล็อกแล้วแต่ว่ามันก็ยัง ไม่ไม่ปกตินะคะยังไม่ปกติก็เลย ใช้ครีมลงลงไปไปไปที่ที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะที่นิ้วนี้คิดว่าอาจจะเป็นต้นเหตุของการทำให้นิ้วโป้งพี่ยะล็อกนะคะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆกันคิดว่าน่าจะเป็นผลนะคะก็